อ่าสวัสดีครับ วันนี้เรามาแกะกระปุกกาวดักนกกันนะครับ อันนี้นะครับคือกาว เมื่อผมส่งไปให้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ การแกะนะครับก็คือเอาน้ำจุ่มก่อนนะครับ ใส่ในกระปุกนะครับ แล้วก็แกะ แกะแบบนี้ครับ แกะข้างๆนะครับ แกะเรื่อยๆนะครับ แกะเรื่อยๆ อ่าเดี๋ยวผม ขอแกะแกะก่อนนะครับ นี่มาดูการการแกะกันเลยนะครับ นี่นะครับมันจะเป็นกรอบนะครับ เอามือจุ่มน้ำให้พอเปียกๆนะครับ แล้วก็ในกาวด้วยนะครับ ใส่ในกะละมังอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็แกะที่ขอบทีละนิดนะครับ แกะไปเรื่อยๆนะครับ แกะเรื่อยๆ พอแบบเวลามันนานนะครับ การแกะมันก็จะยากสักหน่อยนะครับ อ่านะครับ แกะอย่างนี้เลยนะครับ อ่านะครับ เมื่อ เราแกะกาวเสร็จแล้วนะครับ การเก็บรักษานะครับ ผมแนะนำให้ตั้ง ในกระปุกเหมือนเดิมนะครับ แต่ขอให้แช่น้ำไว้ก่อนนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ใช้ประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะครับ ให้เอามานวดนะครับ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งก็ได้นะครับ นวด นวดให้มันแบบเป็นเนื้อเดิมอะครับ อ่า แล้วก็ เพราะว่ามันจะทำให้เราเก็บรักษาได้นานนะครับ อ่านี้นะครับ พอดูด้านใต้นะครับ ด้านใต้เราก็แกะแกะมาเรื่อยๆเลยนะครับ แกะแบบนี้นะครับ กาวมันจะไม่ติดมือนะครับ เมื่อเราเอามือโดนน้ำนะครับ อ่านะครับ มันจะยากสักหน่อยนะครับ มันจะเหนียวนะครับ อ่านะครับ ผมแนะนำนะครับ เวลา ดักนกนะครับ เวลาจะดักนกใหญ่นะครับ ขอให้ใช้ไม้เกี่ยวกับขนาดของนกด้วยนะครับ เพื่อความแบบเอานกให้อยู่ครับ เพราะถ้าใช้ไม้เล็กจะดักนกเล็กนะครับ ใช้ไม้ขนาดใหญ่ก็จะดักนกใหญ่นะครับ การเลือกไซไม้นะครับ มีความสำคัญมากนะครับ การดักนกนะครับ อ่านะครับ เราก็แกะไปเรื่อยๆเลยนะครับ อ่านะครับผมก็แกะแค่นี้นะครับ อ่านี่ดูนะครับ พอเราได้แบบนี้แล้วเราก็ เอามือยืดๆนะครับ ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ยืดไปยืดมานะครับ ยืดแบบนี้นะครับ จนเป็นเนื้อเดียวนะครับ อ่านะครับ ผม ขอยืดแป๊บนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ หลัง ยืดเสร็จนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ่านะครับ ดึงๆแบบนี้เลยนะครับ อ่านะครับ เห็นไหมครับ มันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับ มันจะเหนียวเหนียวหน่อยๆนะครับ ถ้าการติดนกนะครับ การติดนกนี่ถ้าแบบนกติดแบบเยอะๆอะครับ กรุณาให้นวดกับน้ำมันพืชนะครับสักหน่อยนะครับ ไม่ต้องเยอะมากนะครับ อ่านี่นะครับ มันจะเป็นเริ่มเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับ อ่านะครับ ผมก็มานำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ กับการแกะกาวออกจากกระปุกนะครับ อ่าผมขอรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ